มา4-5ตัวดอกนี้จัดไปว้าย2,700 2,072 บาทแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งก้อนนะจ๊ะโอ้โหโอ้โหเบเกอรี่เบเกอร์ใจนะจ๊ะเห็นเงียบๆฟาดเรียบเหมือนกันนะเนี่ยเงินรางวัล mega จ้ะ ปล่อยให้นับเงินไปแล้วกันเดี๋ยวจะนอนรอนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega จ้าพี่จ๋าปังมากนะจ๊ะแม่นะปัวปังอลังการมากเห็นเงียบๆนะเห็นเงียบๆนะจ๊ะเบเกอรี่ของเขาก็คือฟาดเรียบจ้ะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะอ่ะเงินรางวัล super mega บวกมา 2,093 บาทสวยงามจากแค่ bet 20 บาท
ฮัลโหลกราบสวัสดีสวีดัสพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับช่องมิวมิว V1 กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้น้องมิวมิวจะพามาตะลุย Bakery Bananza นะจ๊ะวันนี้เป็น feel แบบ มาทานข้าวทานใจของหวานใดๆนะแม่น้ำมาพี่ๆจ๋าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิวมิวกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะพี่ๆนะวันนี้จะทุนมาที่500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพามาดื่มด่ำกับของหวานของใจนะจ๊ะมาขออนุญาตเปิดประเดิม bet 2 บาทล้างเกลือกันก่อนนะจ๊ะมาดูกันซิ bet 500วันนี้จะเป็นยังไง bet 500วันนี้จะปังหรือเปล่าพี่ๆจ๋ามา ขออนุญาต bet 2 บาทสัก10 รอบล้างเกลือกันก่อนเด้อแม่เด้อ เกมนี้ free game 3 ตัวนะที่รักนะ ยังไม่แตกเลย ล้างเกลือแบบใดยังเกลืออยู่เหมือนเดิมใช่ปะ แอบเกลืออยู่นะไม่ได้เล่นนานแล้วสำหรับของหวานของใจของเราแล้วจ้ะพี่ๆจ๋ามา bet 2 บาทไปกันต่อนะจ๊ะโอ้โห free game มา3 ตัวแม่ดอกนี้ว่า น้องเขียวมาแล้วแม่3แฉกฉ่ำๆไป free game มา3 ตัวนะจ๊ะเกมนี้ free game 4 ตัวนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาล้างเกลือยังไงให้เค็มเหมือนเดิมนะแม่นะ เอา bet 2 บาทหมดรอบแล้วจ้า bet 2 บาทหมดรอบแล้วจ้ามาไปกันต่อ bet 5 บาทเลยแล้วกันจ้ะ30 รอบ auto turbo นะคะ มาเปิด auto กันเลยวันนี้โอ้โหเสียงเบาจังวาย น้ำเงินมาดอกนี้คูณ2ไหมสวยงามไหลต่อที่หัวใจนะจ๊ะเค้ก PG ว่า เค้ก PG combo ไหมพี่จ๋าวันนี้ยังไม่เห็นสัญลักษณ์วายเลยนะไม่นี่ไงวายมา2 ตัวดอกนี้ว่า สวยงาม95 บาทอุ้ยดอกนี้คูณ16ว้ายถ้าคูณ16ดอกเมื่อกี้ลงมาก็คือสวยมากเงินรางวัลก้อนโตจาน110 บาทไปกันต่อ ไปกันต่อที่รักจ๋ากับ bet 5 บาทนะจ๊ะ Bakery Bananza โบนันใจนะที่รักนะ วันนี้จัดทุนมาที่500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋ามาดูกันซิวันนี้จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนนะจ๊ะวันนี้เป็น feel เจ้าของร้านนะเจ้าของร้านของหวานของใจนะจ๊ะชอบมากแม่มาคูณ6ดอกนี้คูณ10ว่ายังไงไหลต่อไหม บวกมา5 บาทสัญลักษณ์ Y 2ตัวดอกนี้ว่ายังไงสวยสวย56 บาทจ้ะไหลต่อ KPG ดอกนี้240 บาทสัญลักษณ์ Y มาอีก1แมตช์ไหลกันรัวๆนะจ๊ะดอกนี้คูณ18นะที่รักนะหัวซองมา45 บาทคูณ22ว้าย เงินรางวัลก้อนโตจ้ะ กันอีก1แมตช์นะจ๊ะ Bakery Bananza นะจ๊ะ มาไหลกันต่อยาวๆที่รักจ๋าเงินรางวัล mega ไว ไว เงินรางวัล super mega ค่ะดอกนี้ว่ายังไงเบเกอรี่ของเรานะจ๊ะที่รักจ๋า บวกมา403 บาท 50 สตางค์จะไปกันต่อนะจ๊ะที่รักจ๋าสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะลองเล่นเหมือนน้องมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะที่รักนะมาไปตามลิงก์ข้างล่างได้เลยนะแม่หนา สำหรับโปรสมาชิกใหม่โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยเด้อสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไปตามกันได้เลยนะจ๊ะไปเลือกไปสอยกันได้เลยนะเอาว่ายังไง ว่ายังไงดูเป็น feel เงียบเหงาอยู่โอ้ยตอนนี้บวกมา900นะจ๊ะวันนี้ทุน500เท่านั้นพี่จ๋าไปกันต่อมาน้องขออนุญาตขยับ bet เลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลามา bet 10 บาท10 รอบแล้วไปต่อ bet 20 รอบจ้ะ ค่อยๆไหลกันไปเรื่อยๆนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนมีเกมอะไรแนะนำน้องมิวสามารถคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะโอ้ไม่ใช่ สามารถคอมเมนต์บอกน้องมิวข้างล่างได้เลยนะ ไป ดอกนี้จ้ะ86 บาทนะวันนี้ลิ้นพันการพูดไม่ค่อยสนุกเลยลิ้นพันการพูดไม่ค่อยสนุกเลยไปกันต่อจ้ะว้ายฟรีเกม3ตัวแม่จ๋าตัวที่4ลงไหมที่รักว่าอ๋อยังไม่ลงนะจ๊ะยังไม่มานะตอนนี้ยังเบรกอยู่ที่300เหมือนเดิมนะจ๊ะ วายมากระลองมาดอกนี้คูณ2ค่ะไหลต่อไหมไหลต่อจ้ะ สัญลักษณ์วาย2ตัวว่ายังไงมาไหมพี่จ๋าสวยงามจ้ะวายวาย4ตัวดอกนี้วายยังไง144 บาทดอกนี้คูณ12สัญลักษณ์วายอีก1แมตช์แม่สวยงามจ้ะวาย ดอกนี้วายเต็มกราฟอุ้ย เอาวายเต็มกราฟไม่แตกเฉยเลยพี่จ๋าเมื่อกี้น่านับได้น่าจะมา6ตัวนะโอ้โห เสียดายอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นกับไอสิ่งที่กำลังนับอยู่ตรงหน้าเลยพี่จ๋าเสียดายมากเอาเงินรางวัล mega จ้ะ รางวัล super mega จะไปกันต่อที่รักจ๋าสำหรับพี่ท่านไหนอยากจะรวยอยากจะปังคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะไปตามน้องแมนมินได้เลยนะจ๊ะน้องมิวมิวได้เลยนะ บอย896 บาท 50 สตางค์จ้าสวยงามจากก้อนโตของแท้นะที่รักนะก้อนโตของแท้จัดมานิดนึงนะ มาขออนุญาตไปกันต่อ bet 20 บาทจ้า10 รอบ auto turbo นะคะวันนี้ทุน500กำไรมาแล้ว กำไรมาแล้ว1,200 มาไปกันต่อจ้ะ คูณ4ดอกนี้ไว้ยังไงมากระลองมาสวย16บาทไว้มา4-5ตัวดอกนี้จัดไปว้าย 2,700 2,072 บาทแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตกันอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะโอ้โห โอ้โหเบเกอรี่เบเกอร์ใจนะจ๊ะเห็นเงียบเงียบฟาดเรียบเหมือนกันนะเนี่ยเงินรางวัล mega จ้ะ ปล่อยให้นับเงินไปแล้วกันเดี๋ยวจะนอนรอนะจ๊ะ เงินรางวัล super mega จ้าวิสาปังมากนะจ๊ะแม่นะปัวปังอลังการมากเห็นเงียบๆนะเห็นเงียบๆนะจ๊ะเบเกอรี่ของเขาก็คือฟาดเรียบจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะอ่ะเงินรางวัล super mega บวกมา 2,093 บาทสวยงามจากแค่ bet 20 บาทนะที่รักนะสัญลักษณ์ Y combo มาฉ่ำไง สัญลักษณ์ Y combo มาฉ่ำๆเอาเลย ก็เลยแตกกันรัวๆแตกกันหนักๆนะที่รักนะมา ไปกันต่อจ้ะ ไปกันต่อไปกันต่อ มา อ่ะตอนนี้ขึ้นมาที่ bet 30 บาทจ้ะที่รักจ๋า10 รอบไป auto turbo กันดีกว่านะคะวันนี้ทุน500นะจ๊ะตอนนี้บวกมา 3,600 นะจ๊ะไปกันต่อดีกว่าที่รักจ๋ามา อ่ะคูณ4แล้วคูณ4ไปกันต่อ free game 2ตัวแม่จ๋าว่ายังไงโดนัทอีก1แมตช์อ่ะ อุ้ย free game 3ตัว อ่ะดอกนี้คูณ2คูณ2นะจ๊ะ น่าจะเริ่มเงียบหรือเปล่าเพราะว่าแตกดอกใหญ่ไปแล้วนะที่รักนะถ้าแตกดอกใหญ่ปุ๊บเริ่มเงียบปั๊บนะ งงว่ะ เริ่มเงียบแล้วแหละเริ่มเงียบแล้วจ้า bet 30 บาทไม่ค่อยแตกเลยที่รักจ๋าอะ วันนี้เป็นไงกันบ้างคะมีมิวพามาตะลุย Bakery Bananza นะจ๊ะของหวานของใจที่สาวๆอย่างเราชอบมากนะพี่ๆนะวันนี้จัดทุนมาที่500 บาทเท่านั้นนะจ๊ะวันนี้บวกมา 3,500 นะกำไรเน้นๆ 3,000 บาท สุดยอดเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากจะปัวจะปังสามารถคอมเมนต์ไม่ใช่สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างไปตามได้เลยนะคะยุคใหม่ยังไงก็แตกนะที่รักนะเข้าไปเลือกไปสอยโปรโมชั่นได้เลยนะคะโปรของเขา 100% นะจ๊ะมีคืนยอดเสียมีแนะนำเพื่อนด้วยนะแม่นะเหมือนที่น้องมิวมิวมาแนะนำพี่ๆนะจ๊ะวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ